والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
จับคู่ค้าหาคู่คิดสร้างพันธมิตรใช้อิสลามนำทาง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระผู้พิบาลประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกับรายการ MBM วาไรตี้ เช่นเคยนะครับ กับผมนูรุดดีนปูทอง รายการนี้เป็นรายการที่ กลุ่ม MBM หรือนักธุรกิจมุสลิมนะครับ ที่ รวมตัวกันทำกิจกรรมโดยใช้อิสลามนำทางนะครับ หลายตอนที่ผ่านมานะครับ เราได้รู้จักกับนักธุรกิจหลากหลาย ในวันนี้นะครับเป็นความภาคภูมิใจอีกวันหนึ่งที่เราจะได้พบกับนักธุรกิจมุสลิมหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของความซื่อสัตย์ความเที่ยงตรง และเขามีคำขวัญประจำบริษัทว่าความเที่ยงตรงคือการบริการของเรานะครับ พบกับผู้ร่วมรายการครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับครับ เอ่อกับดำรงปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทแกนโพไลมาร์เก็ตติ้งครับผม
ครับบริษัทแกนโพไลนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
ครับ
คงจะต้อง ถามไถ่กันหน่อยแล้วครับว่า
ครับผม
เรียนอะไรมาทางไหนถึงสนใจมาทำธุรกิจตัวนี้ แล้วเดี๋ยวก็คงจะต้องให้ช่วยขยายนะครับว่าแกรนโพไลเนี่ยเป็นบริษัทอะไรและทำเกี่ยวกิจการอะไรให้บริการอะไรครับ อันแรกคือเรียนมาทางด้านไหนครับ
ครับ อ่าครับผมอ่าโดยโดยส่วนตัวเนี่ยครับผมจบมาจบการศึกษาจากสถาบันราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ
ครับ
สาขาก็คือบริหารธุรกิจการตลาด
อืมครับ
นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับโซนในเรื่องการช่างตวงวัดหรือว่า
อืม ครับ ครับ
ในด้านทางเทคนิคเลยนะครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับ ในในส่วนของ การที่มาทำตัวเครื่องชั่งเนี่ยนะครับก็คือ มัน ตอนแรกเนี่ยผมเป็น ฝ่ายจัดซื้อ
อ๋อครับ
ครับผมเริ่มต้นเนี่ยจากการเป็นฝ่ายจัดซื้อ ดูในพวกงานโครงการ นะครับงานโครงการสร้างอาคาร นะครับสร้างโรงไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในด้านอุตสาหกรรม อยู่พอสมควรนะครับ เอ่อก็คือทำงานบริษัท เอ่อทิปซันอินเตอร์เทรด ก็คือจะ supply พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆก็ได้ที่ใช้ในโรงงานผลิต เอ่อโรงไฟฟ้า ถ่านหินประมาณนี้นะครับ แล้วก็จุดหักเหก็คือในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยก็คือท่านอาจารย์ก็คงจะทราบว่ามันเกิด
ครับ
ภาวะเกี่ยวกับ
ต้มยำกุ้งนะครับครับ
อาหารต้มยำกุ้งนะครับก็คือผมก็เลย เบน ก็คือไม่ได้ทำงานในช่วงนั้น นะครับ ก็ เวลาไม่ได้ตอนช่วงนั้นไม่ได้ทำงานก็ เดินหางานเนี่ยครับหางานทำไม่รู้จะทำอะไรครับ สมัครงานแต่ละที่ที่แล้วที่เล่าก็ไม่ได้ นะครับ จนกระทั่งผมได้ สมัครงานกับบริษัทแห่งหนึ่ง นะครับบริษัทชื่อว่าบริษัทสากลพันธ์แมชชีเนอรี่ นะครับบริษัทสากลพันธ์แมชชีเนอรี่เนี่ยทำเกี่ยวกับทางด้านเครื่องจักรเครื่องผลิตอาหาร นะครับเครื่องชั่งน้ำหนัก นะครับคือตอนที่ผมไปสมัครงานเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าผมสมัครแผนกอะไรทีนี้ก็มีแผนกเครื่องชั่งว่างอยู่เขาเขาเห็นว่าผมจบการตลาดก็คือโอเคลองให้มามาเป็นเซลล์ในส่วนของเครื่องชั่ง
ครับ
ครับผมนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานเครื่องชั่งน้ำหนัก
ครับครับ อ๋อ บริษัทสากล
สากลพันธ์แมชชีเนอรี่ครับ
สากลพันธ์แมชชีเนอรี่นะฮะ
ครับปัจจุบันนี้เขาก็ได้ปิดตัวลงแล้ว
อ๋อครับ
นะฮะ
ก็นี่แหละหมายถึงว่าจะเข้ามาสู่วงการนี้มันเกี่ยวข้องหน่อยก็คือว่าเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ที่ทำนี่เกี่ยวกับเรื่องการชั่งเครื่องชั่ง
ใช่ครับผมชั่งน้ำหนัก
นะฮะนี่สนใจคำนี้มากเลยคำว่า อะไรนะครับความเที่ยงตรงคือบริการของเราคำนี้มันโดนมากเลยหมายความว่ายังไงครับ
ครับ เอ่อความเที่ยงตรงนี้ก็คือมาจากที่ว่าหนึ่งเราเป็นผู้จำหน่าย
ครับ
เครื่องชั่งนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องชั่งเนี่ย ถ้ามันไม่เที่ยงตรงเนี่ย
ใครจะใช้ใช่ไหม <laughs> ครับ
ถูกต้องครับ มันก็ไม่ใช่เครื่องชั่ง
อืมครับ
นะครับ คืออันดับแรกคือคือหนึ่ง ความเที่ยงตรงของสินค้าเนี่ยต้องมานะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อเราขายสินค้าไปเนี่ย ตาชั่งเนี่ย วันที่เราส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ย มันยังเที่ยงตรงอยู่
ครับ
เมื่อเวลาที่ลูกค้าใช้งานไปเนี่ยมันเกิดโอกาสที่ จะ
อาจจะคลาดเคลื่อนได้บ้างหย่อนสมรรถภาพได้บ้างอะไรบ้างครับ
อาจคลาดเคลื่อนได้ ใช่ อ่าครับ เราก็ต้องเป็นผู้ที่ไปทำไปไปไปทำการเก็บรายละเอียดหรือว่าทำการสอบเทียบให้ตาชั่งนั้นเที่ยงตรง
ครับ
นะฮะแล้วในส่วนของการที่ว่าเอ่อเราทำให้เครื่องชั่งเที่ยงตรงเนี่ย อืม มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมเจอมาเนี่ยนะครับ หน้างานเนี่ยแต่ละที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน บางที่ อาจจะยกอาทิยกยกตัวอย่างเช่นโรง โรงสีข้าวตาชั่งรถยนต์ นะครับ มีลูกค้าโทรมา บอกว่าคุณกฤษฎาช่วย ทำตาชั่ง รถยนต์ ที่โรงงานผมเนี่ย
ครับ
ที่โรงสีผมเนี่ยให้น้ำหนักเกิน
อ๋อ
ครับ
อย่างนั้นนะนะอ่าครับครับ
ใช่ครับ ให้น้ำหนักเกินเอ่ออย่างที่เช่นอย่างเช่นว่า
อืม
ตาชั่งสามสิบตัน
ครับ
สี่สิบตัน รถน้ำหนักสามสิบตันขึ้นมา ก็จะเป็นสามสิบห้าตัน
อืม
คือในการในการลักษณะที่ว่าคือให้ให้เราทำให้ซึ่งตาชั่ง ดิจิตอลเนี่ยหรือว่าจะเป็นตาชั่งสปริง mechanic อะไรมันสามารถทำได้หมด
พอตั้งได้
คือถ้าคนที่ทำในด้านนี้ไม่มีอามานะไม่มีความเที่ยงตรงเนี่ยก็ก็จะไปตาม ตามตามที่ว่าลูกค้าต้องการนะฮะ
แหมน่าสนใจแล้วตอนนั้นที่เขาเสนอเงื่อนไขให้เราทำนี้เราทำยังไงฮะมีทางออกยังไง
เขาเสนอให้ห้าหมื่นบาท
ครับ
ให้ห้าหมื่นบาทให้ให้ให้ทำ
อือฮึ
ให้เขาเนี่ย
ครับ
ให้ทำให้ให้ให้ทำให้น้ำหนักมันเกินเนี่ยเพราะจริงๆอ่ะเขาเสนอให้ผมห้าหมื่นบาทเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาสามารถเรียกคืนห้าหมื่นบาทนะภายในหนึ่งวัน
หนึ่งวันเนี่ยนะฮะโอ
หนึ่งวันเขาก็ได้คืนแล้วครับ
้ครับครับ อันนั้นเนี่ยเรา
<laughs> เพราะว่ารถเพราะว่ารถเนี่ย ต่อคิวช่างกัน
โอ้เยอะมากใช่ไหม
นะฮะสักเอ่อวันหนึ่งอ่ะสองร้อยสามร้อยคันอ่ะ คันละห้าตันเนี่ยเอาง่าย
อืม อันนี้เราเนี่ยอุดมคติหรือว่าสิ่งที่เป็นศรัทธาของเราคือว่าใช้อิสลามนำทาง
ๆใช่ครับ
นะฮะ
ในกุรอานก็ระบุไว้แล้วว่าเรื่องการโกงตาชั่งเนี่ย
ครับ การตัดการชั่งตวง
ใช่การชั่งตวงเนี่ยในกุรอานเนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะครับ
ครับ อืม
คือผมก็เลยไม่ไม่ไม่รับงานก็คือให้คุณไปหาเอง
ครับ อืม
คุณไปทำที่ไหนก็ได้ก็คือ
ครับ โอ้นี่เราถือว่าเป็นเป็นจรรยาบรรณนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าผมว่าที่มันลึกไปกว่าจะกว่าจรรยาบรรณเนี่ยน่าสนใจคือมันเป็นความศรัทธา
ใช่ครับผม
นะฮะ เพราะถ้าเรามีศรัทธาเนี่ย
ครับ
เราเชื่อมั่นว่าริสกีไม่ใช่มาจากมนุษย์นะเป็นของพระเจ้าเป็นของอัลลอฮ์นะครับผมลืมถามไปนิดนึงเพราะว่าคนเราเนี่ยกว่าจะ
ครับ
มาเปิดกิจการตัวเองได้อย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องสั่งสมประสบการณ์จากการทำงานมาแล้วเอาความรู้มาทำใช้เวลาตรงนั้นกว่าจะมาเปิดบริษัทนานไหมครับ
เอ่อใช้เวลา ตรงในในส่วนนั้นเนี่ยก็คือผมอยู่ในวงการเครื่องชั่งกับบริษัทสากลภัณฑ์แมชชีนารีมาสามปีนะครับ
ครับ อ่าครับ
ก็คือในดูแลในส่วนของเครื่องชั่งเนี่ยสามปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ผมก็ทำงานเป็นธุรการเป็นอะไรอยู่
อืม
นะฮะก่อนที่จะมาทำสากลภัณฑ์เนี่ย
ครับ
ช่วงนั้นก็คือเรียน เรียนราชภัฏด้วยช่วงเย็นแล้วก็ตอนกลางวันก็ทำงาน
ครับ
เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานเนี่ยฮะก็คือประสบการณ์คือผมก็คือผมก็อาจจะได้เปรียบคนอื่นหน่อยตรงที่ว่าผมทำได้ตั้งแต่พิมพ์ดีดยันอะไรทุกอย่าง
อืม ครับ อ๋อ
นะฮะ
ครับครับ
นะฮะก็คือไม่ต้องถามใครก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยเปิดมาผมใช้งานได้หมดผมผมทำแบบฟอร์มทำอะไรเองได้หมดนะฮะ
อือฮึ ครับ ได้หมดอืม อย่างนี้เขาเรียกเข้าลักษณะ multi person คือมีความหลากหลายทำได้หลายอย่างในคนคนเดียวนะฮะ
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> นี่ในวงการเนี้ยคู่แข่งเยอะไหมฮะ
เยอะครับผม
เยอะนะฮะอืมแล้วแล้วในในขณะที่เรามีคู่แข่งเยอะเนี่ยเรามีกลยุทธ์ยังไงเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้อยู่ในใจของลูกค้าลูกค้าใช้บริการของเรา
เยอะครับ อ่าก็คือกลยุทธ์ก็คืออย่างที่ ผมเรียนไปแล้วว่าคือความเที่ยงตรงคือบริการของเรา
อืมครับครับ
นะครับ คือหนึ่ง เอ่อเวลาเราขายของให้กับลูกค้าเนี่ยเราต้องเลือกสินค้าที่ดี
ครับ
มีคุณภาพ
ครับ
แล้วมันจะไม่สร้างปัญหาให้กับลูกค้า
อืม
นะฮะ ลูกค้าช่างเที่ยงตรง เอ่ออาการเสียชำรุดน้อยหรือว่าถ้าเกิดเสียชำรุดเรามีตัว support อะไหล่
อืม
ทดแทนมี spare part ให้ลูกค้าตลอดนะฮะ
ตัวคุณภาพนะฮะ
ตัวคุณภาพนะครับตรงนี้
จนจนเขาเขา trust เขาไว้ใจเรานะฮะโดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะฮะครับ เอาละครับทีนี้คงจะมาขยายกันนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเราเนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างแล้วก็ในรายละเอียดของตัวผลิตภัณฑ์เช่นเอ่อเข้าใจว่าเครื่องชั่งเนี่ยโดยทั่วไปคนก็นึกว่าเออชั่งผลไม้ นะฮะแต่เท่าที่ผมทราบโอ้โหมันมีตั้งแต่อาจจะใช้คำว่าขอโทษทีสากกะเบือยันเรือรบได้เลยนะ
ครับ ถูกต้องครับ
มีเครื่องชั่งตั้งแต่เล็กๆจนถึงใหญ่สุดช่วยขยายนะครับมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ครับ เครื่องชั่งเนี่ยที่บริษัทจำหน่ายอยู่เนี่ยฮะจะมีก็คือตั้งแต่เราลืมตาเกิดมาเลย
ครับ
เราต้องสัมผัสกับตัวตาชั่งน้ำหนักเด็ก
อ๋อฮะฮะ
นะฮะตาชั่งน้ำหนักเด็กนะครับก็คือเครื่องชั่งประเภท
ครับ
ในโรงพยาบาลทั้งหมดเรามีจำหน่ายนะครับตั้งแต่เครื่องชั่งทารกหรือเครื่องชั่งเวลาที่เราป่วยไม่สบายเราไปหาหมอเนี่ยครับคุณหมอก็คือตามบอกก็จะมีตาชั่งให้ชั่งนะครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่เสียชีวิตแล้ว
ครับครับ ครับ
ก็มีนะฮะ
อืม
ของเรามีมีจำหน่ายทั้งเครื่องชั่งที่สำหรับเป็น ไอ ซี ยู ที่ว่าเวลาคนนอน กระดิกตัวไม่ได้ฮะก็มีเรามีตัวนั้น
เอ๊ะสงสัยว่าทำไมคนเสียชีวิตต้องชั่งน้ำหนัก
ก็คือในส่วนของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
นะครับเวลาเขาผ่าชันสูตรเนี่ย
อืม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 
เขาจะต้อง ชั่งน้ำหนักของศพที่ว่า
อื ม
ก่อนที่จะเข้าไปผ่า
ครับครับ
เวลาผ่าเสร็จแล้วชันสูตรเสร็จแล้วเนี่ยออกมาเขาก็ต้องชั่งอ๋อ
อืมโอ้ตั้งแต่เกิดยันตายเลยนะผลิตภัณฑ์ตาชั่งนะ
ใช่ครับ นะฮะ
ครับอ่ะ
และ
ชั่งเด็กละ
อ่าตั้งใจ
ในโรงพยาบาลรวมถึงเวลาเราไปคัดกรองเราก็ต้องชั่งน้ำหนักละน้ำหนักเราเท่าไหร่ฮะ
ครับในโรงพยาบาล ถูกต้องครับ อ่าแล้วก็จะมีเป็นเครื่องชั่งที่เราเห็นในห้างสรรพสินค้า นะครับเป็นเครื่องชั่งคำนวณราคาที่เราเวลาซื้อผลไม้ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
อ่าครับ
นะฮะตัวนั้นก็คือมันไม่ได้มีแค่ตัวนั้นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยเวลาที่เขารับของจากซัพพลายเออร์เนี่ยเขาต้องมีตาชั่งใหญ่ ที่รับ
อืม
ที่รับของมาเป็นผลไม้กี่ร้อยโลกี่ร้อยโลเขา
ครับครับ
เพื่อที่จะรับเข้าสต็อกก่อน
อืม
นะแล้วก็ส่วนที่จะมาขายหน้าร้านก็เป็น อ่าเป็นเครื่องชั่งประเภทสติ๊กเกอร์ label อีกประเภทหนึ่งแล้วก็จะมีเครื่องชั่งในโรงงานอุตสาหกรรม นะครับเครื่องชั่งในในโรงงานอุตสาหกรรมนี่ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ห้องวิจัยเลย
ครับ
เครื่องชั่งละเอียด นะครับที่เราที่ว่าทางโรงงานเนี่ยเขาจะวิจัยสินค้าขึ้นมาหนึ่งตัวสมมุติว่าจะสร้างอาหารหนึ่งหนึ่งอ่าสมมติจะสร้างชาเขียวหนึ่งขวดเนี่ยนะครับส่วนผสมเนี่ยเขาต้องตั้งตัวทดลองขึ้นมาเลยหนึ่งขวดเนี่ย
ครับ
ใช้น้ำเท่าไหร่ ใช้ชาเท่าไหร่
อืม
ใช้น้ำตาลเท่าไหร่ใช้เกลือเท่าไหร่ใช้อะไรที่มันอยู่ในส่วนผสมนั้นเท่าไหร่เป็นเป็นเหมือนกับตั้งต้นเนี่ยคือเครื่องชั่งประเภทนี้จะละเอียดมาก
ครับ
นะครับเป็นเครื่องชั่ง
มีมีหน่วยวัดเป็นอะไรเป็นกรัมอ๋ออ๋อมิลลิกรัมเลยโอ้ใช่ใช่เพราะมันเล็กๆนะบางที
เป็นมิลลิกรัมครับ มิลลิกรัมครับ ใช่ครับ
อืมครับ
เมื่อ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 เขาทราบจุดเริ่มต้นจุดไอตัวของสินค้าแล้วว่าสารตั้งต้นทุกอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ
ก็จะเป็นเครื่องชั่ง mix แล้วเป็นถังใหญ่ๆนะครับเป็นถังใหญ่ๆก็เป็นเบ้าเป็นอะไรก็คือเป็นเป็นถังใหญ่ๆเลยถังนึงประมาณสิบตัน
อืม
ยี่สิบตันเลยเลยแล้วก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปในนั้นใส่น้ำเข้าไปในนั้นใส่ วัตถุดิบที่จะผสมออกมาเนี่ยแล้วเขาก็จะปล่อย
อ่าฮะ
ปล่อยมาแล้วผสมในในในจุดเดียวกันนะครับคือปล่อยน้ำหนักแต่ละตัวตามสูตรเขาอะนะฮะนะฮะ
ครับ ครับ เพราะพวกนี้มันคล้ายๆว่าต้องมีมาตรฐานรักษามาตรฐานการชั่งอะไรต้องให้พอดี
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะเพราะว่าเขาจะใช้คนไม่ไม่ได้ครับนะฮะ
คงที่ อืมครับอ่ะครับถัดไปฮะ
นะ ถัดไปก็จะเป็นเครื่องชั่งที่ใช้ในเกษตรกรรมนะครับเกษตรกรรมบ้านเราก็จะเห็นเอ่อมีตาชั่งรถยนต์นะครับที่ตามโรงสีตาชั่งแบบคานเลื่อนตาชั่งสปริง mechanic
อืม
อ่านะฮะที่หรือว่าแม่แม่ที่เห็นตามแม่ค้าขายของเนี่ยฮะนะตามอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ย
ครับ
นะครับเกษตรกรแล้วก็ก็จะมีส่วนถัดไปก็จะเป็น เครื่องชั่งที่เห็นตามร้านทอง อ่าตัวนั้นก็จะอยู่ในส่วนของเครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน แล้วก็ที่ เอ่อถัดไปก็จะเป็นเครื่องชั่งแบบถ้าเราถ้าบางที คนทั่วไปก็จะไม่ทราบเหมือนกันอย่างแผ่นปูนเนี่ย แผ่นปูนก็จะมีตัวตาชั่ง
อ๋อมีด้วยนะฮะอืม
ครับเวลาเขาจะผสมทรายกับหินมิกผสมรวมกันเขาต้องใช้ส่วนของตาชั่งเนี่ยผสมเข้าไป
ครับครับ
เอ่อแล้วก็ที่ เห็นถัดไปก็คือ โรง ตรวจสภาพรถยนต์
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
สถานตรวจสภาพรถยนต์เนี่ยเอกชนเนี่ยก็จะมีตาชั่งอยู่
อืม
แต่ว่าก็คือเขาจะไม่ใช้ระบบชั่งเขาจะใช้เป็นระบบแรงบิด ก็คือเวลาตรวจนะก็คือจะมีตัวเซ็นเซอร์รับน้ำหนักอยู่ข้างล่างแต่ว่ามันก็จะไปแสดงผลในส่วนของแรงที่เขาตรวจเช็ครถ
ครับ ครับ
ครับ
โอ้
จริงๆแล้วคือเครื่องชั่งเนี่ย มัน cover ทุกอุตสาหกรรม
ครับ
ที่มีการค้าขายเนี่ย ถ้าโรงงานอุตสาหกรรมไม่มีเครื่องชั่งก็ไม่สามารถผลิตสินค้าได้
ครับ
โรงพยาบาลไม่มีเครื่องชั่งก็ไม่สามารถที่จะ
อืม
ใช้งานชั่งผู้ป่วยหรือว่าประเมินวิเคราะห์ บุคคลได้ว่าคนนั้นอ้วนผอมหรือว่าอะไรนะฮะ
ครับ
คือมันคือเครื่องชั่งเนี่ยมันเป็นทุกอย่างของอุตสาหกรรมเลยฮะ
อืมโอ้ฟังวันนี้ได้ความรู้นะครับ
ครับ
โดยโดยทั่วไปเราก็เข้าใจอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นรายการ
ใช่คือมันเป็นสินค้าจำเป็นนะครับมันเป็นสินค้าจำเป็นที่ว่า
ครับ อืม
ต้องโรงงานอุตสาหกรรมต้องใช้โรง
ครับแล้วแล้วกลุ่มลูกค้าเรามีใครบ้างครับ
ก็กลุ่มลูกค้าคือหลักๆก็คือโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็
ครับ ครับ
แล้วก็แล้วก็เกษตรกร
อืม
นะฮะโรงสีเนี่ยแล้วก็ dealer ตัวแทนจำหน่าย
ครับ ครับ
เรามีอยู่
เห็นว่ามีในกลุ่มเราเองเนี่ยกลุ่ม MBM เนี่ยก็มีที่เป็นลูกค้าเราด้วยอย่างเช่นที่เกี่ยวกับ
ครับ
dry fruit นะฮะ
อ๋อฟลอริดาไดฟู้ดครับ
อาจารย์ อาจารย์อัชรี
อาจารย์อัศรีนี่เป็นลูกค้ารายใหญ่เลยครับ
ครับ รายใหญ่เลยนะฮะ
ครับเขาซื้อผมมาตั้งก่อนที่ผมจะมาอยู่ MBM อยู่นะฮะเขาเป็นลูกค้าผมนะฮะ
อืม ครับครับ
เขาเป็นลูกค้ากันมาประมาณสิบห้าปีได้แล้วครับ
โอ้ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ ก็มีพวกโรงงานเป็นหลักนะฮะ
ใช่โรงงานครับโรงงาน
โรงพยาบาล
ครับโรงพยาบาล
แล้วก็ธุรกิจทั่วๆไป
ใช่ครับ
นะฮะโอ้น่าสนใจนะครับนี่ถ้าจะถามกันในแง่ว่า หลังการขายแล้วมีบริการอะไรหลังการขายบ้างครับ
ใช่ครับเอ่อในจุดนี้ก็เป็นจุดแข็งของเรานะครับคือ ของเราเนี่ย service ฟรี
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
คือลูกค้าที่ซื้อบริการเครื่องชั่งของบริษัทแกนโพไลมาร์เก็ตติ้งไปเนี่ยนะครับเราจะมีเลยในใบเสนอราคาจะบุไว้เลย คุณใช้ตัวนั้นเป็นหลักฐานอ้างอิงได้เลย
อืม
บริการตรวจเช็คฟรีตลอดอายุการใช้งาน ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยคือเราก็จะให้ทางตัวแทนจำหน่ายเป็นผู้
อืม
service หรือว่าถ้าเกิดเป็นจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าเป็นงานราชการเนี่ยเราก็อาจจะวิ่งไป
ครับ
service เอง
ครับ
นะฮะแต่ก็คือขึ้นอยู่กับลูกค้าฮะถ้าเกิดลูกค้าพื้นที่เขา เขาสะดวกที่จะใช้บริการกับเราก็สามารถเราก็มีบริการตรงนั้น
ครับ แล้วตัว Product ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับ
อ่าเป็นของผลิตเองในประเทศหรือว่านำเข้ามา
เอ่อโดยปัจจุบันเนี่ยนะครับ สินค้าที่เรานำเข้าเนี่ยมีทั้งของประเทศจีน
อืม
ไต้หวัน
ครับ
ญี่ปุ่น เยอรมัน
อืม
นะครับ ก็คือโดยโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าเป็นสินค้าสำเร็จรูปเนี่ย ที่เราไม่ได้ประกอบเป็นงานเป็นเครื่องชั่งสำเร็จรูปตัวแบบ เล็กๆเนี่ยฮะส่วนมากเราจะนำเข้าทั้งชุด
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องชั่งที่มันมี โครงสร้างที่ใหญ่ อย่างเช่นเครื่องชั่งรถยนต์ นะครับ หรือว่าเครื่องชั่งที่ชั่งสินค้าหนักๆที่ใช้เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ๆเนี่ยคือเราจะ นำเข้าเฉพาะเฉพาะชุดอุปกรณ์
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์
อืม
พวก load cell พวกจอแสดงผลเนี่ยแล้วเรามาประกอบเองโครงสร้างเหล็กเราก็จะทำเองนะครับ
ครับ นอกจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยนะครับทราบมาว่าตอนนี้ได้
ครับ
license เป็นหน่วยสอบด้วย
อ๋อ
ครับช่วยเล่าให้ฟังนะน่าสนใจมาก
<laughs> ครับปัจจุบันนี้นะครับบริษัทนะครับได้รับทุนสนับสนุนจาก ไอ แท็บ แล้วก็สถาบันมาตรวิทยา
ครับ ครับ
ในการเปิด ห้องสอบเทียบในระบบการ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า
ครับ
ห้องสอบเทียบระบบ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นี่ก็คือว่าสามารถที่ว่าจะอ้างอิงได้ทั่วโลก นะครับคือสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทั่วโลกเลยสมมุติว่า บริษัท A อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู
ครับ
ซื้อสินค้าเครื่องชั่งกับผมบริษัทแกนโพไล แล้วมีการให้บริษัทแกนโพไลออก certificate ของเครื่องชั่งตัวนี้ นะครับเป็นใบสอบเทียบน้ำหนักนะครับเมื่อเวลาบริษัท A เนี่ยขายสินค้าไปทางยุโรป ญี่ปุ่นหรือหรือว่าอเมริกาเนี่ย ถ้าทางนั้นเขาขอ audit ที่ว่า คุณชั่งสินค้ามีใบ cer อะไรจากเครื่องชั่งไหมเขาสามารถยื่นใบนี้
อืม
ใบ cer ของบริษัทแกนโพไลเนี่ยให้ทาง ลูกค้าเนี่ย ได้เลยเพราะว่าใบ cer ของแกนโพไลก็คือจะเขาก็จะ ทวนกลับมาที่ทางมาตรวิทยา เพราะว่าทางสมอเนี่ยจะเป็นผู้ออก
การันตีได้เลย
อ่าใช่ครับ
แล้วผู้มามาขอสอบวัดนี่เป็นเยอะไหมครับ มาขอสอบเยอะนะฮะ
เยอะครับเยอะก็คือส่วนมากโรงงานทุกที่นะครับ
โรงงานทุกที่อืมครับ
ใช่ที่ที่ที่เขาทำในระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยเขาจะต้องเครื่องชั่งทุกตัวจะต้องมีการสอบเทียบ
ครับ ครับ
สอบทวน
แล้วในส่วนของการตลาดนี่ทำไงบ้างครับ
การตลาดเนี่ยตอนนี้ เราจะใช้ ก็คือเราต้องเรียนตามตรงเลยว่าเราไม่ค่อยลุกตลาดเท่าไหร่นะฮะตอนนี้นะฮะ
อืมครับ
คือจะเป็นลูกค้าบอกปากต่อปากมากกว่า
แต่บอกเป็นในๆว่าไม่ค่อยรู้ตลาดคืออยู่ตัวแล้ว <laughs> ครับ
<laughs> ก็คือส่วนมากจะเป็นปากปากต่อปากนะฮะคือโรงงานหนึ่งแนะนำโรงงานหนึ่งมาเงี้ย
อ๋อครับ อืมครับ
คือถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยเขาเขาซื้อสินค้ากับเราเนี่ยคือมันเหมือนกับเขาก็จะติดใจอะครับจะติดใจในบริการของเรา
อ่าครับ
ก็คือแล้วและอย่างหนึ่งคือเราก็จะมี dealer เราก็จะให้ dealer ขายเป็น
เท่าไหร่แล้วฮะอายุอายุบริษัทนี่สิบสิบสิบแปดหรือเท่าไหร่
ส่วนหนึ่งต่างจังหวัด ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับเปิด
เท่าไหร่ฮะ
สิบเก้าปีแล้ว
สิบเก้าปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางมันบ่งบอกถึงคุณภาพด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่ไปยังไงมายังไงครับถึงมาเป็นสมาชิกของ เอ็ม บี เอ็ม อยู่ดีมันมามาอยู่ในในกลุ่มนี้ได้ยังไง
เอ่อก็คือว่า มันก็มาจากโลกโซเชียลนะฮะ
ครับ
คือเวลาผม เล่น Facebook หรืออะไรก็ เอ๊ะเห็นกลุ่มนี้ มุสลิม เอ็ม บี เอ็ม มุสลิม Business Matching เอ๊ะเราก็กดติดตามดูรายละเอียดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เอ๊ะเราดูไปดูมากลุ่มนี้นี่เขา โอเคนะผมว่ามัน
อืม อ๋อไม่ได้รู้จักใครมาก่อนคือรู้จักจากสื่อเนี่ยแหละ
ไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้จักใครเลยครับผมไม่รู้จักใครเลยครับ
อ๋อครับครับ
แม้แม้กระทั่ง อาจารย์นัสซาลีแล้วก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เราคุยเรื่องสินค้าอย่างเดียว
อืมครับ ครับครับ
นะครับเนี่ยคือก็คือก็เมื่อ
อืม
รู้จักทางสื่อเนี่ยผมก็เลย แอดไลน์เข้ามาแล้วก็ขอเข้ามาร่วมประชุมด้วย นะฮะก็คือครั้งแรกเนี่ยก็คือจะเป็นคุณแหม่มโซเฟียที่
อ๋อครับ
ผมเป็นแขกของคุณแหม่มโซเฟียที่เขาเชิญไป
ครับครับ เอ่อเภสัชกรหญิงนะฮะ
เป็นเภสัชกรหญิงอ่าคุณแหม่มโซเฟียก็คือผมไปประชุมครั้งแรกที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ
โซเฟีย ครับ ครับแล้วเป็นไงเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วออกไม่ได้เลยครับ
ออกไม่ได้ <laughs> น่าสนใจว่าเป็นเพราะอะไรถึงออกไม่ได้
คือเวลาเข้ามาแล้วเนี่ยที่ที่บอกออกไม่ได้เพราะอะไรคือ คือกลุ่ม เอ็ม บี เอ็ม เนี่ยมันมันจะว่าคือมันตรง ตรงใจเราแล้วก็
อือฮึ
คือเราได้ พบกับ ผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ
ครับ
พบครูบาอาจารย์ นะครับ
อืม
ซึ่ง ถามว่าเราเราหาไม่ได้อะใน
ครับ
เราเดินเข้าไปละหมาดมัสยิดหนึ่ง เราเดินออกมา เราก็ได้แค่
อืม
สลาม
ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้จักกัน
อืม
หลังจากนั้นเราก็ไม่รู้จักกันหรือไม่ก็แค่บางทีถ้าเราไป บ่อยๆก็คือแค่อ๋อคนนี้เหรอ
อืมอืมอืม
คนนี้เคยเจอที่มัสยิดแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้
อย่างนี้หมายความว่าแสดงว่าในในกลุ่มเนี่ยมีความเป็นกันเองสนิทสนมรู้จักกันดีมาก
ใช่ รู้จักกันดีครับผม
มีมันมีอะไรฮะที่ทำให้เราสนิทสนมใกล้ชิดกันขนาดนั้น
ผมว่าน่าจะเป็น
มีกิจกรรมอะไร
กิจกรรมของกลุ่มแล้วบุคลิกของแต่ละคนที่ว่ามันแบบว่า มัน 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 มันเข้ากันได้ดีอ่ะใน
ครับ
ใน ใน ในกลุ่มก็คือสโลแกนเหมือนกับว่าโอเคเรามารวมกลุ่มกันเนี่ยเราไม่ได้หวัง
อืม
ที่ว่าจะได้ให้ธุรกิจเราเติบโตมียอดขายอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าก็คือเรามา เหมือนกับว่าทำงานดะวะ
ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับ
ธุรกิจที่งอกเงยจากการให้ที่งดงาม
จากการให้ที่งด ครับ
จริงนะคำนี้อืม
จริงครับ อันนี้คือเวลาเข้ามาที่กลุ่มแล้วคือมัน แต่มันมีอะไร อะไรแปลกๆที่มันเพิ่มขึ้นมาเองที่เราไม่รู้ตัวนะครับ
มีอะไรไหมที่ที่ในความรู้สึกของคุณกฤษฎาเนี่ยฮะรู้สึกมันเป็นความพิเศษของ เอ็ม บี เอ็ม ที่รู้สึกพอพูดถึง เอ็ม บี เอ็ม แล้วมันเป็นภาพนั้นขึ้นปรากฏขึ้นมาเลยในในความคิดเห็นส่วนตัว ผมว่ามันต้องอาจจะต้องมีนะบางจุดที่เป็นความประทับใจพิเศษ
<laughs> ก็ความประทับใจพิเศษคือ เอ็ม บี เอ็ม เนี่ยผมอยู่มาก็หลายปีแล้วนะครับ
ครับ
ผม มนุษย์ เอ็ม บี เอ็ม เอาเรียกว่ามนุษย์ เอ็ม บีเอ็มเลยนะอ้าวมนุษย์
มนุษย์เอ็ม บี เอ็มครับ
เอ็ม บี เอ็ม เนี่ยนะฮะ
ครับ
เออผมว่าแต่ละท่านเนี่ย มันเหมือนกับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งให้มารวมกัน
อืม
มันมีอะไรที่มันคล้ายๆกันหลายๆอย่างที่ว่า
อ่าครับ
มันไม่มีการ ผมไม่เห็นการขัดแย้งหรือว่าอะไรที่มันแบบ
เหมือนเรามีเหมือนเรามีเป้าหมายเดียวกันป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าว่าอิสลามใช่ไหมฮะแล้วเราก็เอาเอาธุรกิจเนี่ยเป็นเป็นเป็นกลยุทธ์ของเรา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ อืม นะครับเพราะในนี้เราก็จะมีอะไรครับนอกจากคุยกันเรื่องธุรกิจด้วยเรามีศาสนาทุกทุกครั้งที่มีการพูดคุย
ครับ ใช่ครับมีการตักเตือนมีอะไรก็คืออย่างในเรื่องอย่างกับ
ครับ
ค้าขายเนี่ย บัญชีเราก็ต้องทำบัญชีเดียว
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
และเรื่องซะกาตเนี่ยบางทีถ้าถ้าถ้าเราไม่อยู่ในกลุ่มเนี่ยบางทีเราก็ อาจจะหลงลืมว่าเอ๊ะเราทำซะกาตหรือยังแล้วก็บางทีมีงานที่ว่า
อืม ครับ
งานเด็กกำพร้างานอะไรที่ คือถ้าเกิดเราทำธุรกิจโดยไม่ไม่สมมุติว่าถ้าผมไม่ได้อยู่ในกลุ่ม เอ็ม บี เอ็ม เนี่ย บางทีผมอาจจะไม่ได้ช่วยงาน
อืม
งานยาตีมหรืองานอะไรหรือว่างานที่อื่นที่ที่เขาจัดงาน
เราก็ได้ได้อย่างอื่นด้วยได้เรื่องสังคมด้วยได้เรื่องการ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เสียสละเพื่อสังคมด้วยเพราะฉะนั้นนี่ก่อนจะ
ครับ
จากกันไปในวันนี้คงจะถามความคิดเห็นความรู้สึกนะครับว่า เกือบสี่ปีที่ผ่านมาได้ผลลัพธ์อะไรทั้งในแง่ที่เป็น รูปธรรมทั้งในแง่ด้านจิตใจ
เอ่อผลลัพธ์เนี่ยที่ได้โดยโดยโดยตรงเลยคือ คือรู้สึกว่า เราอ่ะผมเนี่ยนะ คือเอาง่ายๆคือดีขึ้น
อืมครับ
ทุกอย่าง นะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ได้เพื่อนที่ดีเนี่ยโอ้ผมได้รู้จักท่านอาจารย์หลายๆท่านได้มีการอบรมผมเนี่ยคือ
ครับ ครับ
อันนี้น่ะที่
ครับ
ประทับใจมากที่สุด
ช่วยบอกนิดนึงครับว่าแกรนโพไลเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์อะไรเผื่อท่านผู้ชมหรือฟังรายการในขณะนี้ต้องการอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์หรือต้องการจะติดต่อ
ครับบริษัทแกนโพไลนะฮะตั้งอยู่ที่ ปากซอยพัฒนาการเจ็ดสิบแปดนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดจะติดต่อผมเนี่ย search ใน Google ได้เลยครับบริษัทแกรนด์โพไลมาร์เก็ตติ้งจะขึ้นแผนที่ขึ้นหน้าร้านและเบอร์โทรผมก็คือ
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า นะครับ ก็คือใน Google เนี่ยเข้า search แกนบริษัทแกรนด์โพไลมาร์เก็ตติ้งได้เลยเจอแน่นอนครับ
เจอ ครับ
แล้วก็
ครับ
มาหาผมได้เลยครับจะมีแผนที่มาหาผมได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับ MBM วาไรตี้ นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ครั้งต่อไปจะเป็นนักธุรกิจท่านใดและเป็นธุรกิจประเภทไหนนะครับโปรดได้ติดตามนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณกฤษฎาบินฮาซันและผมนุรุดีนปู่ทองลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะบะเราะกาตุฮ์
والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.